เนยครับอันนี้มันเราเรียกว่าอะไรอ่ะตัวนี้
อันนี้เป็นอุปกรณ์ dripper สำหรับ filter coffee ที่ร้านก็อันนี้เรียกว่าคาริตะ115จริงๆมันจะมี2ไซส์อันนี้คือไซส์เล็กวัสดุมันก็จะทำจาก silver เป็นเหล็กใช่มันก็จะมี2แบบมีเป็นแบบทองแดงแล้วก็มีเป็นเหล็กแต่ละตัวก็นำความร้อนไม่เหมือนกัน
อืม อืม อ่า
ราคาต่างกันด้วยใช่
แวนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวนี้บ้างวะ
ราคา ตัวนี้อ่ะตัวนี้ไอ ตัว dripper เนี่ยมันจะไหลช้ากว่าเจ้า ยอดนิยมก็คือ V60 แต่เป็นของญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกระดาษอะใช้ไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยเป็นกระดาษเหมือนแบบจีบดอกไม้
เออคือกระดาษแบบนี้ผมเคยเห็นเหมือนกันนะแต่ว่าแบบไม่เคยเห็นไซส์นี้
เขาจนคนส่วนใหญ่จะเอากระดาษอันนี้ไปใช้กับอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าออริกามิอ่ะไอที่ของญี่ปุ่น
อืม
ไอที่เป็นเหมือนกระดาษพับอะไรเงี้ยนะครับ
อืมแต่ก็เป็นไซส์นี้เหรอครับ
ไซส์นี้ก็ใช้ได้นะจริงๆแล้วอะเพราะว่าต่อโดสหนึ่งอะกาแฟส่วนใหญ่เขาใช้ก็ไม่เกิน20 กรัมหรอก
อ๋อ
ก็ตัวนี้น่าจะรองรับได้ครับ แต่จริงๆก็คือตามยี่ห้อเลยชื่อกระดาษกาลิตาก็ทำมาเพื่อตัวนี้โดยเฉพาะ
อ่าฮะ
ใช่อย่างที่นี่ที่คนชอบแบบถามบ่อยก็คือเราจะมี equipment เสริมก็คือมี
อืม
Melo Drip อันนี้เหมือน Karo จะ import มาจาก USA
เรโลทริป
ก็คือมันจะช่วยแบบช่วยให้เรา brew ง่ายขึ้น เหมือนเวลาเราต้องทำหลายๆแก้วอะพี่ มันทำเร็วมากทำง่ายมาก กาแฟมันจะน้ำมันจะลงพร้อมกันทำให้ surface กาแฟดี
อืม
สกัดแบบเสถียรขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ตัวนี้มันควรจะใช้กับ
ใช่
dripper ตรงนี้อย่างเดียวหรือมันใช้ได้กับทุกตัวเลย
มันใช้ได้กับทุกอย่างเลย
อ๋อความรู้ใหม่เลย
อืม
ใช่ใช่จริงๆเหมือนมันก็ไม่ได้เป็นของที่จำเป็นเท่าไหร่แต่ว่า เหมือนเป็น option เสริม เป็นของเล่นอะไรอย่างนี้
เพื่อมาตรฐานของกาแฟในแต่ละแก้วด้วยแหละ
ใช่ แต่ว่ามันช่วยทำให้สกัดกาแฟได้ดีขึ้นจริงๆที่แบบ tasting มันจะสว่างขึ้นบางอย่างมันก็จะได้ tasting อะไรบางอย่างที่ถ้าเราใช้มืออย่างเงี้ยมือเราหนัก body มันอาจจะกลบ tasting บางอย่างไป
อ่ะอย่างนี้เท่ากับว่าถ้าเกิดเป็นมือใหม่นะอุปกรณ์ตัวนี้ก็ช่วยทำให้แบบเรา
ใช่ง่ายขึ้น
ทำได้ง่ายขึ้น
แต่ก็แลกกลับมาด้วยกันราคาที่ค่อนข้างสูง
ใช่ใช่ราคาสูงมันหาซื้อยากด้วย ใช่ โทษนะคะ นี่นะคะให้
อันนี้ต้องมีไหมอ๋อไม่ต้อง
อย่างที่เห็นว่าพอเขา เขาเรียกว่าอะไรนะ
swirl คน
brew เสร็จปุ๊บเขาก็จะต้องมีการคนเพราะว่าที่คนเพราะว่าจริงๆคือเวลาที่เรา
คน
drip เนี่ยมันแบ่งเป็น layer ใช่ไหม
ใช่ครับคือเอาง่ายๆคือความเข้มข้นของแต่ละช่วงการเทเนี่ยมันไม่เท่ากัน
อืม อืม
ช่วงแรกเป็นต้นไปคือความเข้มข้นของกาแฟจะเยอะกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องคนเพื่อให้มันเหมือนกาแฟ ช่วงท้ายกับช่วงต้นมันเข้ากัน
ผสมกันอืม
ใช่ ใช่
เสิร์ฟก็ชิมก่อน
เมากาแฟบ้างไหมครับ
อร่อยมากค่ะพี่
โอ้อร่อยมากครับ
ใช่หนูชินแล้ว
<laughs> โอเค เชื่อบาริสต้าแน่นอนครับ
ใช่อันนี้ให้พี่ชิมก่อนเลย
ครับผม
นะครับขออนุญาตครับ
อ้าวทำไมคุณต้องเอาแก้วสุดท้ายด้วยอ่ะ
เออ
อ๋อมึงจะอ้อมทำไมเนี่ย
ให้พี่ไง
เหมือนไอ้คาริตาค่ะมันจะทำให้การสกัด
มารยาทไง
จริงๆมันวิธีแต่ละอุปกรณ์มันจะสกัดไม่เหมือนกันอย่างถ้า V60 อ่ะน้ำมันจะไหลเป็นตรงๆอย่างนี้คาริตามันจะไหลเป็นเส้นเป็นหยดๆนี่มันก็จะทำให้เราได้
อืม
tasting บางอย่างที่แตกต่างกันอันนั้นอาจจะได้ body เยอะกว่าวิธีการไหลวิธีการสกัดเนี้ยเราเทน้ำมันลงมาเป็นแอ่งเนี้ยลงมาแต่อันนี้มันหล่นมาพร้อมกันแบบทีละหย่อมเนี่ย
อืม ขอดูก้นมันหน่อยได้ไหมครับ
เอา
กด dripper
ก้น dripper ครับ
ใช่มันจะไหลเป็นจุดสามจุด
จะมีอยู่สามรู
ใช่ค่ะอย่างถ้าเป็นตัวV60 อะค่ะ มันจะแบบนี้
โหขนาดรูนี่แตกต่าง
ใช่ใช่มันจะต่างกัน
อืม
ตัวนี้จะให้ body ที่มากกว่าตัวนี้จะ ให้ tasting note ที่สว่างกว่าใช่
อืม ซึ่งการเลือกอุปกรณ์การใช้ในร้านเนี่ยมันคือมันอยู่ที่ว่า character ของร้านต้องการนำเสนอแบบไหน
ใช่
ใช่
นะ
ผมว่ามัน
อย่างที่เนี่ยเขาชอบ
อย่างที่ผมเข้าใจคือร้านเนี่ยเขาคั่วเมล็ดเอง
อืม
เขาเลยต้องรู้แล้วว่าเออเมล็ดตัวเนี้ยแบบเหมาะสมกับ เขาเรียกว่าอุปกรณ์ตัวไหนมากที่สุด
อืม
ในการดึงรสชาติหรือว่าในการนำเสนอของเขามากกว่า เพราะว่าอย่างบางทีอาจจะถ้าใช้ V60 เนี้ยมันจะดึง character ที่คนคั่วเขาออกมาไม่ได้ดีเท่าตัวนี้ก็ได้โดยประมาณนั้น
ใช่เป็นไงบ้างคะพี่
ผมชอบหน้าคุณจริงๆนะครับตอนคุณดมคุณดื่มนะครับ
อืม
ตาคุณจะโต
คือ แค่ดมก็รู้แล้วว่าแบบ
เปรี้ยว
กาแฟตัวเนี้ย balance อะ
อืม
มีเปรี้ยวก็จริงแต่เปรี้ยวจะนำแต่ว่ายังมีความหวานอยู่
อืม อืม
เนี่ยเอานี้แค่ดมนะยังไม่ได้ชิม